สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องคอหวยแล้วก็สวัสดีไปยังพี่น้องนักเสี่ยงโชคทุกท่าน วันนี้วันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้นะครับผมก็ได้หยิบเอาแนวทางฮานอยมัดรวมแล้วก็แนวทางลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี ของแม่น้ำหนึ่ง มาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะนำพาพี่น้องไปชมตัวเลข ก็ขอกำลังใจนะครับจากพี่น้อง ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อพี่น้องจะได้ไม่พลาดแนวทางตัวเลขเด็ดๆในคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็คำเตือนนะครับหากพี่น้องท่านไหนเข้ามารับชม ก็อย่าลืมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขด้วยนะครับเพราะนี่คือเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นทางช่องไม่ได้สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ฝากไปถึงพี่น้องคอหวยพี่น้องนักเสี่ยงโชคทุกท่านนะครับหากท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มหวย วี ไอ พี กลุ่มหวยเด็ดนายกกับผมก็แอด ไอ ดี ไลน์นี้มาได้นะครับหรือพี่น้องจะกดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปสามารถกดเข้ามาเพิ่มเพื่อนกันได้นะครับ ในกลุ่มหวย วี ไอ พี นะครับมีแอดมินคอยวางแนวทางตัวเลขนะครับให้แม่นๆมีแนวทางตัวเลขวางให้ทั้งวันนะครับไม่ว่าจะเป็นหวยยีกีหวยฮานอยหวยลาวหวยรัฐบาลหวยหุ้นมีครบครับในกลุ่มหวย วี ไอ พี อ่ะสนจิตสนใจนะครับก็สามารถกด แอด ไอ ดี ไลน์นี้มาเพิ่มเพื่อนกันได้นะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับมาเริ่มต้นดูแนวทางตัวเลขลาวสตาร์กันก่อนนะครับของแอดแม่น้ำหนึ่ง งวดประจำวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ลาวสตาร์วันนี้นะครับแม่น้ำหนึ่งให้วิ่งรูดแปดกับสี่ฟันแปด เจาะสองตัวครับแปดเจ็ด แปดสี่ สี่เจ็ด สามตัวครับชุดสามตัวสี่แปดแปดครับผม แล้วก็ลาว วี ไอ พี ครับแม่น้ำหนึ่งให้วิ่งรูดห้ากับสองฟันห้า เจาะสองตัวครับห้าหนึ่ง ห้าสอง หนึ่งสอง ชุดสามตัวครับสองห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่ง แอดแม่น้ำหนึ่งนะครับเห็นชอบตรงกันบันทึกเซฟไว้แคปหน้าจอได้เลยครับแนวทางชุดนี้นะครับเป็นแนวทางฮานอยโฮจิมินห์งวดประจำวันที่สิบมิถุนายนหกสี่ งวดนี้ครับแม่น้ำหนึ่งให้วิ่งรูดสามกับห้าฟันสาม เจาะสองตัวครับมีสามห้า สามหก ห้าหก สามห้า สามหก ห้าหก ชุดสามตัวครับอยู่แถวล่าง หกสามห้า หกสามห้า ฮานอยโฮจิมินห์ แอดแม่น้ำหนึ่งครับแล้วก็มาปิดท้ายด้วยแนวทางฮานอยมัดรวมนะครับของแอดแม่น้ำหนึ่งงวดประจำวันที่สิบมิถุนายนหกสี่ วันนี้ครับแม่น้ำหนึ่งให้วิ่งรูดสี่กับแปดฟันสี่ วิ่งรูดสี่กับแปดฟันสี่นะครับเจาะสองตัวครับมีสี่แปด สี่เจ็ด แปดเจ็ด สี่แปด สี่เจ็ด แปดเจ็ด ชุดสามตัวครับสี่แปดเจ็ดกันเบิ้ลไว้ด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้อ่านมานี้ก็คือเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขของแม่น้ำหนึ่งนะครับ ก็ขอให้พี่น้องคอหวยพี่น้องนักเสี่ยงโชคทุกท่านจงร่ำรวยเงินทองเฮงๆในตัวเลขวันนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ